พ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้หนุ่มดงมะกุ้มก็ได้ลงมาเบิ่งสวนของคุณบรรทมพี่น้องเอ้ย เพิ่นปลูกบักเขือพี่น้อง เบิ่งเลยเด้นี่พี่น้อง เพิ่นปลูกบักเขือพี่น้องเอ้ย กับเพิ่นปลูกเห็ดฟางว่าซั่นพี่น้อง เห็ดฟางเห็ดเฟืองนี่ล่ะพี่น้อง เอา ร่องกลางเพิ่นสิใส่เห็ดพี่น้องเอ้ย อยู่เทิงคูเพิ่นปลูกบักเขือพี่น้องนี่ มาพ้อเพิ่นกำลังอัดก้อนเห็ดพอดี กำลังสิใส่ฝุ่นว่าซั่น เอ้า เดี๋ยวเฮาเข้าไปติดตามเพิ่นอีกจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ มาสัมภาษณ์เพิ่นเด้อ คือเฮ็ดดีแท้ นี่ละปราชญ์ชาวบ้านเด้เนี่ยพี่น้องเอ้ย บ้านหนองมะกุ้มเฮ็ดสวนนี่มีเพิ่นผู้เดียวนี่ เฮ็ดสวนหลากหลายพี่น้องเอ้ย อันนี้เฮ็ดหยังนี่ อันนี้เฮ็ดหยังก็นี่
อันนี้ปลูกเห็ดเฟืองนี่ครับ
ปลูกเห็ดเฟืองว่าซั่นพี่น้อง เอา
ปลูกเห็ด
ใส่หยังนี่ เห็ดก้อนมันนี่
ขี้มันอันนี้ค่ะ
ขี้มันแล้วก็เหยียบ
ขี้มันใส่ เหยียบ
ใส่บล็อกบ่
ใส่บล็อก ขี้มันเหยียบใส่บล็อกบล็อก
โอ้
หน้าบล็อกหาหายไปเบิ่งก่อน
เบิ่งเด้อพี่น้อง พุ่น พุ่น บล็อกอยู่พุ่น บล็อกไม้ เดี๋ยวเฮาค่อยไปเบิ่งเอาพี่น้องนี่ มาเบิ่งเพิ่นเฮ็ดอันนี้ก่อน ตอนนี้กำลังใส่ปุ๋ยเตนี่
ใส่ฝุ่น
ใส่ฝุ่น
ใส่ฝุ่นขี้งัว
ฝุ่นขี้งัว ขี้ควาย เอา โอ้ ดีหลายพี่น้องเอ้ย อันนี้ใส่แล้วบัดนี้เฮาก็เอาผ้ายางกบไว้คือตัวนี้บ่
เออ เอาใส่แล้วก็เอ็ดแบนมาแล้ว ใส่ฝุ่นแล้วก็เอาผ้ายาง
เฮ็ดโค้งเลยเตะ
โค้ง โค้งเลย
เฮ็ดโค้งเลยว่าซั่นพี่น้อง แสดงว่าเพิ่น
เอาปุ๋ยใส่ก่อน
ต้อง
ปุ๋ยยูเรีย
ปุ๋ยยูเรียใส่ก่อน นี่พี่น้อง อันนั้นกระสอบปุ๋ยบ่น่ะ
กระสอบฝุ่นนี่แหละ
ฝุ่นขี้งัวขี้ควายเฮานี่นะ
ขี้ควายนี่แหละ
โอ้ ลงมาพี่น้องเอ้ย ลงมาก็มาเห็นเพิ่นเฮ็ดเห็ดพอดีเลยพี่น้อง ทีแรกว่าสิมาเบิ่งสวนเพิ่นพี่น้อง ซุมนั้นก็ลงเบิดแล้วบ่น่ะ ซุมไถไว้นะ
เออ ปลูกแล้ว ปลูกมะเขือเบิดแล้วนะ
ซุมไถพุ้นน่ะ
เออ ไถแล้ว
โอ้ อันนั้นเห็ดปลูกเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย ลงเบี้ยเบิดแล้วพี่น้อง โอ้ นี่ทางนี่ก็ใส่แล้วเด้นี่ ที่มันเหยียบของเพิ่นแล้วพวกนี้เนาะ โอ้ หลายๆ พี่น้องเอ้ย อันนี้คือปราชญ์ชาวบ้านนี่เนี่ย อนาคตข้างหน้านี่พี่น้องเอ้ย
โอ้ย
เป็นปราชญ์ชาวบ้านของดงมะกุ้มพี่น้อง
ยังบ่เก่งดอก
ว้าย
เฮ็ดไป
เพิ่นเฮ็ดเองนั่นเองนี่ เห็ดนี่ไปเฮ็ดมาจั่งใดจั่งค่อยได้เฮ็ดเห็ด
ฮะ เบิ่งในโทรศัพท์หั่นล่ะ
อ๋อ เรียนใน YouTube ใน Google เอา
ในโทรศัพท์นี่แหละ
อ๋อ
จักสิเป็นบ่เป็นดอก
เรียนกับอาจารย์ YouTube ว่าซั่นพี่น้อง แต่เพิ่นก็เคยเฮ็ดครั้งหนึ่งแล้วเด้พี่น้อง เห็ดนี่ นี่ครั้งที่สาม ครั้งที่สี่แล้วมั้งนี่เนาะ แต่ก่อนเพิ่นก็เฮ็ดอันนี้แหละพี่น้อง เพิ่นกำลังใส่ปุ๋ยพี่น้อง เอา นี่ เจ๊กุ๊กไปไสซั่น
เจ๊กุ๊กไปงานบุญบ่ งานน่ะ
โอ้ งานนั่นน่ะ
งานเพิ่น
พี่น้อง เราก็ได้มาถ่าย มาเบิ่งเพิ่นเฮ็ด เดี๋ยวสิไปเบิ่งต้นบักเขือเพิ่นพี่น้อง คักขนาด เพิ่นเฮ็ดคูซาใหม่พร้อมเด้พี่น้องพุ้น เพิ่นเหมาเฮ็ดคูซาว่าซั่น ให้รถมาเฮ็ดคูซาให้ใหม่ บ่พอชั่วโมงดอกแล้วว่าซั่นพี่น้อง อ๋อ คัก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 พี่น้องเอ้ย สุดยอดเด้นี่ อ้าว เดี๋ยวเราค่อยว่าเบิ่งเพิ่นอีกขั้นตอนใหม่เนาะพี่น้องเนาะ นี่ล่ะพี่น้อง ขี้มันสำปะหลังนี่บ่
มันสำปะหลัง
ไปสั่งเขาเจ้าเอามาส่งตินี่
บ่ ไปแก่เอา
เฮาไปแก่เอา ไปแก่เอาอยู่ไสนี่
แก่เอาอยู่บ้านโพนก่อนะ
โอ้ บ้านโพนก่อพี่น้อง ขี้มันอยู่บ้านโพนก่อเด้อพี่น้องเอ้ย ผู้ใดอยากได้
ตันละ 250 บาท
ตันละ 250 บาทว่าซั่นเพิ่นว่านะ รถปิกอัพนี่บ่ไปแก่เอานะ
ปิกอัพเฮานี่แหละ
ได้ตันหนึ่งพอดีบ่
เออ เตะตันกว่าๆอยู่
อ๋อ ตันกว่าๆอยู่ซั่นพี่น้อง อ๋อ นี่ล่ะ
เต็มรถอะตันกว่าๆอยู่
เต็มรถก็ตันกว่าๆอยู่พี่น้อง อ๋อ นี่ล่ะคักขนาดเด้นะ บัดนี้เพิ่นสิใส่ปุ๋ย ใส่ปุ๋ยยูเรียติบัดนี้
ใส่ปุ๋ยยูเรีย
ใส่หลายบ่นี่นะ คือพอประมาณ
ใส่
บอกสูตรพี่น้องได้บ่นี่นะ
โอ้ย บอกได้เลยเนาะ
บ่มีปัญหาแม่นบ่
สิไปห่วงหยัง
เออ นั่น
ยูทูบ
บ่มีปัญหาว่าซั่น จักแล้วอยู่ในทูบบัดหาเขาเจ้าบอกบ่เต็ม
โอ้
มันตัดก่อน อ่ะ นี่ละ แต่เฮาบ่ได้มาเบิ่งตอนขั้นตอน ตอนเพิ่นเหยียบบล็อกเนาะพี่น้องเนาะ บ่รู้พี่น้องเอ้ย บ่รู้ดอก เฮาไปยิงหนูพี่น้อง เมื่อวานนี้เฮาไปยิงหนู บ่ไปยิงดอก ไปแอ่วหนูหั้นนะพี่น้องเอ้ย ไปใส่บ่วง ก็เลยบ่ได้มาเบิ่ง เอา นี่ละ เบิ่งวิถีชีวิตของคุณบรรทมเพิ่นเฮ็ดสวนพี่น้องเอ้ย มีผู้เดียวเฮ็ดสวนอยู่บ้านหนองมะกุ้มนี่ ผมก็อยากเฮ็ดเห็ดนางฟ้าอยู่นี่นะ ผมว่าสิเฮ็ดโรงเห็ดนางฟ้าจัก 100 200 ก้อนอยู่นี่ สิเอามาใส่ในห้องอิฐบล็อกซะก่อนบ่ ในห้องน้ำเก่าซะก่อนบ่วะ อ่ะ พี่น้อง เบิ่งคุณบรรทมเฮ็ดไป เอา เดี๋ยวผมสิพาย่างเบิ่งสวนก่อนเนาะพี่น้องเนาะ แล้วจั่งค่อยกลับคืนมาหาเพิ่น พี่น้อง นี่คือสวนของคุณบรรทมเด้พี่น้อง มีกอไผ่ มีหยังครบคือกันเด้พี่น้อง เพิ่นเพิ่งเฮ็ดคูซาใหม่พี่น้องเอ้ย เพิ่นว่าเพิ่นให้รถเขามาเฮ็ดคูซาให้ใหม่หม่องใดนะพี่น้อง เอา นี่ เพิ่นก็ปลูกพืชผักสวนครัวหลาย หลากหลายเด้พี่น้องเอ้ย <coughs> สวนเพิ่นก็มีต้นหมากกล้วยหมากม่วงไปซั่นละพี่น้องเนาะ ก็ปลูกพืชไปธรรมดาพี่น้องเอ้ย บักม่วงบักขามป้อมพี่น้อง แต่ว่าบักขามป้อมหลายต้นอยู่เด้พี่น้องนี่ มันอยากย้อนแสงเนาะพี่น้องเนาะ นี่บักขามป้อมพี่น้อง พาชมสวนเพิ่นซะก่อน นี่ก็ซาปลาโคกหนองนาเพิ่นเด้นี่พี่น้อง มีข่าตะไคร้นี่พี่น้อง คักขนาดเด้เนี่ยของเพิ่นนี่ ปุ่นต้นมะขามป้อมก็ใหญ่แล้วเด้พี่น้อง โอ้ มันอยากย้อนแสงเนาะพี่น้องเนาะ ใหญ่เติบละหลายเด้อพี่น้องเอ้ย ต้นบักม่วงก็หลายอยู่พี่น้องเอ้ย นี่พี่น้องเอ้ย ต้นบักม่วง ต้นมะขามป้อมพี่น้อง นี่ เฮาสิลงไปเบิ่งสวนบักเขือเพิ่นพี่น้องเอ้ย ปุ่น คุณบรรทมก็เฮ็ดกับเห็ดเพิ่นอยู่พี่น้อง นี่ บักเขือนี่บักเขือปลอดสารพิษเด้นี่พี่น้องเอ้ย ปลอดสารปลอดนั่น มีฮอดบักถั่วฝุ่มพี่น้องเอ้ย คักขนาดพี่น้อง โอ้ คักคักคัก โอ้ ไป เฮาย่างไปเบิ่งสวนบักเขือเพิ่นพี่น้อง เพลี้ยลงเพิ่นเอาแป้งหยังบุเอามาใส่พี่น้องเอ้ย บ่ใส่ก็บ่ได้ เพลี้ยพี่น้อง เบิ่งพี่น้อง เบิ่ง ต้นอุดมสมบูรณ์เพียงไงพี่น้อง เบิ่ง ต้นมะเขือเพิ่นมีแต่ต้นงามๆพี่น้อง มดแมงเจาะธรรมชาติ ธรรมชาติเลยพี่น้องเอ้ย นี่ล่ะ บริเวณที่เพิ่นปลูกพี่น้อง อันนี้ชุดแรกว่าซั่นพี่น้อง ชุดสอง ชุดสาม เพิ่นเฮ็ดเป็นชุดเป็นชุดไล่ลงไปพี่ อยู่พุ้นพี่น้อง กำลังนั่นเพิ่นก็ไล่ลงไป เพิ่นเฮ็ดเป็นชุด เพิ่นวางแผนดีเด้พี่น้องเอ้ย คุณบรรทมนี่ โอ้ บักถั่วฝุ่มเพิ่นก็ได้การขนาดเลยพี่น้อง ไป มาเบิ่งสวนพี่น้องเอ้ย เฮาก็เลย ซุมนี่เพิ่นเฮ็ดได้สองมื้อแล้วซั่นพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเฮาจั่งค่อยเอิ้นเพิ่นขึ้นมา มาเบิ่งนำกันเนาะพี่น้องเนาะ เอา เดี๋ยวค่อยติดตามกันไปอีกทีนึงเนาะครับผม นี่พี่น้อง เพิ่นก็เริ่มสิเอาน้ำหดแล้วเด้พี่น้อง บัดนี้ หดน้ำนี่ให้ชุ่มเลยบ่ หรือว่าพอประมาณก่อน
เอาชุ่มให้เปียกไปเลย
โอ้
เผื่อไว้หลายมื้อ เพราะว่าบ่ได้หดง่ายบัดนี้
คือหดให้เปียกเลยว่าเถาะ
หดให้เปียกไปเลย
อีกประมาณจักมื้อบัดนี้
4 มื้อพู้นแหล้ว จั่งสิอัน
จั่งสิมาเปิด
เปิดตัดใหญ่มัน
ประมาณ
ว่าต้องเผื่อน้ำไว้ฮอด 4 มื้อพู้น
โอ้ ต้องหดให้มันเปียกเลยพี่น้อง เปียกชุ่มเลยพี่น้องเอ้ย
เปียกชุ่ม
บ่แม่นเปียกหมาดๆเด้พี่น้อง นี่แหละนี่ นี่ขั้นตอนการหดน้ำพี่น้อง น้ำก็เอาน้ำสาแล้วเนาะ แม่นบ่
เอาน้ำสานี่แหละ
น้ำสาเฮา น้ำม่มปีเลยบ่
ฮะ
มีน้ำบาดาลนำบ่
บ่ บ่มีน้ำบาดาล มีแต่น้ำสา
น้ำบาดาลยังบ่มีพี่น้องเอ้ย
อยากได้อยู่
เพิ่นอยากได้อยู่พี่น้องเอ้ย ผู้ใดอยากมาเป็นเจ้าภาพก็มาเป็นเจ้าภาพให้เจาะน้ำบาดาลให้เพิ่นแหน่เด้อพี่น้องเอ้ย อุปกรณ์เพิ่นสิซื้อเอาดอกพี่น้อง มาเป็นเจ้าภาพให้เพิ่นแหน่ นี่ละปราชญ์ชาวบ้านพี่น้อง
นาปังปีนี้
เพิ่นก็รดน้ำไปพี่น้อง นาปังงามอยู่ว่าติ โอ้เพิ่นเฮ็ดนาปัง10ไร่ไปเลยพี่น้อง อันเป็นไม้เป็นบล็อกหั่นคือบล็อกที่เฮาสิเหยียบขี้มันนี่น่ะพี่น้องเอ้ย โอ้ยเฮามาบ่ได้เห็นเนาะเดี๋ยวให้เพิ่นเหยียบอยู่ในลานมันเพิ่นให้เบิ่งก็ได้ดอกพี่น้องเอ้ยวิธีเฮ็ด เอา เพิ่นก็กำลังสิรดน้ำให้ชุ่มซะก่อนพี่น้อง ให้ชุ่มแล้วก็สิเฮ็ดโค้งว่าซั่น เดี๋ยวก็จั่งค่อยเบิ่งเพิ่นไปอีกทีหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ
เออ
อันนี้ไม้ก็ขอเพิ่นมาว่าซั่นมีคนสนับสนุนมาผู้ใดอยู่บ้าน
เพิ่นบ่ใช้ บ้านสำขา
บ้านสำขาที่เพิ่นเฮ็ดอยู่นั่นน่ะติ
เออพอเรียนที่อะไรนะ
เออเพิ่นเซาเฮ็ดเลยแม่นบ่
เออเพิ่นเซาเฮ็ดแล้วนะ
อ๋อ
เพิ่นรวยแล้ว
เออเพิ่นรวยแล้ว
เพิ่นละป้าไว้อันนี้เพิ่นละทิมเพิ่นละเอาให้
เพิ่นก็เลยเอาให้เพิ่นเลยสนับสนุนมาเนาะ
เออเพิ่นสนับสนุนมาเลย
FC เพิ่นสนับสนุนไม้มาพี่น้องเอ้ยก็เลยบ่ได้เหลาเลยพี่น้องไม้เก่าเขาเจ้าบ่ได้ใช้แต่หลายปีแล้วล่ะซั่น ก็ดีคือกันละพอได้ใช้เฮาซะก่อนเนาะ
ใช้บางไม้ก็หักมันก็หักคดีหัก
นั่นหักบางอันก็หักนะพี่น้อง
หักกะที่มันเบิดเพิ่นเอามาให้หลาย
อันใดหักเอาทิ่ม ถ้ามันเบิดก็ยังค่อยเหลาไหมพี่น้อง
เพิ่นก็เราไหม
นี่ล่ะพี่น้อง
แล้วได้อยู่ครับ
คุณบรรทมเพิ่นกำลังสิเฮ็ดโครงกำลังเสียบโครงแล้วสิเอาผ้ายาง กบว่าซั่นพี่น้อง ก็เบิ่งเพิ่นไปเฮ็ดไป ซับนี่เฮาเก็บ ใช้เวลาเก็บโดนบ่ได้นี่ นานนึงนี่
นานนึงไง มันก็
ถ้าสมบูรณ์นี่เก็บซุมื้อเลยแม่นบ่
เออเก็บซุมื้ออัน
โอ้พี่น้อง
มัน
พี่น้องลูกสาวเพิ่นก็มาให้กำลังใจเด้พี่น้องเพิ่นมาเล่น น้องไออุ่นไอรักพี่น้องเอ้ย นี่นะ เอาไปเฮ็ดไปพี่น้อง มาพี่น้องลูกสาวเพิ่นก็มาซอยพี่น้อง
เก็บอีกเออ
ได้เวียกได้การได้งานเด้พี่น้อง เอื้อยกับน้องอยู่นี่พี่น้องเอ้ย
เออสิลงไป
ผู้อ้ายกินข้าวอยู่เทิงงานพุ่นบ่ผู้อ้าย นี่แหละพี่น้องที่ซาปลาคลิปแรกๆพุ่นพี่น้องเอ้ย ที่เฮาเอาลง ซาปลาให้เบิ่งพี่น้อง เดี๋ยว
อันนี้แบบใหม่อะ
เสื้อเฮ็ดนี่ไปจับให้พี่น้องเบิ่งได้พี่น้องเสื้อนี่เฮาเฮ็ดเองบ่
บ่ซื้อ
หรือเฮาซื้อเขาเจ้ามาคือกัน
ซื้อมาอัน ถุง มันที่เป็นอันก้อน ก้อนละ11 บาทนี่แหละ
อันนี้เสื้อเฮ็ดฟางเลยพี่น้องเอ้ย
สามนี้ก็ก้อนครึ่งเลย
ก้อนครึ่งว่าติ
เออ สองแปลงมีสามก้อน
สองแปลงนี่สามก้อนว่าซั่นพี่น้องเอา เบิ่งวิธีเพิ่นใส่เสื้อ
ก้อนละ11 บาท
ก้อนละ11 บาทซั่นพี่น้องเอ้ย
ซื้อมาแต่พู้นทางเซกาพู้น
บางหม่องก็บ่ดีเด้แม่นบ่ มีส่วนแม่นบ่
มี มี ถ้าบัตรอากาศมันบ่มี มันต้องก้อนละ 25 บาท อันนี้เขาเฮ็ดมา
เขาเฮ็ดขายโดยเฉพาะ
โดยเฉพาะอันนี้
นี่ พ่อ พ่อ ที่เบิ้ลเหรอ
หดเชื้อเห็ดว่าซั่นเพิ่นว่าพี่น้อง เริ่มหดเชื้อเห็ดพี่น้อง
พ่อ รับหมดเลยเหรอ
ลูกสาวก็มาเรียนรู้พี่น้อง เอา เรียนรู้เบิ่ง หดเชื้อเห็ดนี่เฮาหดหลายบ่บัดนี้ หรือว่า
หลายคือกัน
หลาย หลายคือกัน โอ้
มันเปียก
ให้เปียกชุ่มคือกันซั่นพี่น้อง โอ้ บรรยากาศคัก คักแท้พี่น้องเอ้ย ตะเว็นก็กำลังสิตกดินพี่น้องเอ้ย แดดร่มลมตกคักขนาดพี่น้องเอ้ย เฮ็ดยามมื้อแลงนี่ มันก็บ่ฮ้อนแล้วส่ำนี่พี่น้องเอ้ย มันบังป่า แสงแดดก็บดลงไปแล้วพี่น้องเอ้ย เฮาก็เบิ่งเพิ่นหดเชื้อเห็ดบัดนี้พี่น้อง ขั้นตอนของการหดเชื้อเห็ด
เอาอีก
ก็หดจนมันเปียกมันชุ่มพุ้นละพี่น้องเอ้ย เปียกชุ่มเลยล่ะพี่น้องเอ้ย เปียก เอิ้นว่าเปียกเลยแล้วเนาะพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็เข้าใจเฮ็ดเด้พี่น้อง เพิ่นสับวางเอามาไว้ช่องกลางของต้นมะเขือพี่น้อง เพื่อว่าต้นมะเขือสิได้ไปกินน้ำ ดูดเอาน้ำ ดูดเอาสารปุ๋ย สารแร่ธาตุอยู่นำเห็ดฟางพี่น้อง เพิ่นว่านะ เพิ่นก็เลยเฮ็ดแบบนี้ว่าซั่น โอ้ มันก็แม่นความเพิ่นนี่แหละพี่น้อง เข้าท่าเลย สับกลาง สับกลางไว้พี่น้องเอ้ย เฮ็ดสองร่อง สองร่องก็ได้อันหนึ่งพี่น้องเอ้ย ก็ใส่เห็ดหนานหนึ่ง สองหนานใส่เห็ดหนานหนึ่งพี่น้อง ผ้ายางเด้พี่น้องบัดนี้ นี่ ก็เริ่มปิดผ้ายางพี่น้อง
ผ้ายาง
ปิดผ้ายางไว้
ผ้ายางก็ขาดมาแปะเอา
เอา เออ ก็ซ่อมแซมไปซะก่อน งบประมาณยังบ่ทันได้หลายพี่น้อง ก็เลยอันคันอันใดมันขาดก็แปะๆ ปะๆ ไปซะก่อนพี่น้องเอ้ย นี่ล่ะ ค่อยวิถีชีวิตแบบบ้านๆ เฮาพี่น้องเอ้ย เฮ็ด โอ้ คุมบ่ให้อากาศเข้าเลยแม่นบ่
เออ บ่ให้เข้าจักหน่อยเลยทีแรกนี่
โอ้ ทีแรกบ่ให้เข้าจักหน่อยเลยพี่น้องเอ้ย ห้ามมีอากาศเลยล่ะพี่น้อง นี่
ถ้ามันออกดอกแล้วจั่งให้อากาศมันเข้า
ถ้าเห็ดออกดอกแล้วก็จั่งค่อยให้มีอากาศเข้าจักหน่อย ให้มันถ่ายเทจักหน่อยพี่น้องเอ้ย มันค่อยสินั่นว่าซั่น แต่ช่วงนี้คือปิดอากาศเลยพี่น้องเอ้ย ปิดตายเลยพี่น้อง บัดนี้ขั้นตอนของการเอาดินกลบปิดผ้ายางเด้พี่น้อง ที่ปิดเลยพี่น้องเอ้ย ปิดบ่ให้มีอากาศเลยล่ะพี่น้อง เพิ่นว่านะ ขั้นตอนนี้คืออย่าฟ้าวให้มีอากาศว่าซั่น ลูกสาวก็ซอยพ่อดีๆ พี่น้องเอ้ย โอ้ย หน่อยนักหน่อยหนาเด้พี่น้องเอ้ย นี่ คันผู้อย่างหนึ่งก็นอนเล่นเกมอยู่ในเฮือนเพิ่นล่ะพี่น้อง อันนี้ก็รู้จักออกมาซอยพ่อซอยแม่ เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ซอยดีๆ พี่น้อง เอา คอยติดตามกันครับผม ตอนการใส่เฟืองนี่บัดนี้พี่น้องเอ้ย อันนี้เฟืองนี่คือปิดแสงมาเถาะ
ปิดแสงบ่ให้เข้า
โอ้
บ่ให้แดดถึงมันแน่
บ่ให้มีแสง บ่ให้มีอากาศพี่น้องเอ้ย แสงกะให้แสงลำลีลำไรล่ะพี่น้องเอ้ย ลำไรลำไรไป บาดนี้คักขนาดเด้อพี่น้องเอ้ย นี่ ลูกก็ซอยพ่อดีดีพี่น้องเอ้ย เห็นแล้วสะออนลูกเขาเจ้า อ้าวพี่น้อง นี่ล่ะนี่ เอาใส่เฟืองแล้วก็สิเป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้วติเนาะ พี่น้องเอ้ย พี่น้อง ก็ใส่ โอ้ ลูกสาวเพิ่นก็เฮ็ดซอยขะมักเขม้นขนาดเด้นี่พี่น้องเอ้ย โอ้ ขนาด ถามว่าผู้อ้ายไปไสซั่น อ้ายเฮ็ดการบ้านอยู่พี่น้องเอ้ย ผู้อ้ายเฮ็ดการบ้านเลยบ่ได้ลงมาพี่น้อง
เอาหมากกะทันไปให้แม่อุ้ย
โอ้ เอาบักกะทันไปให้แม่อุ้ยละ โอ้ เข้าไปในบ้านพี่น้อง เฮ็ดการบ้านแล้ว เราเอาบักกะทัน เอาบักพุทราไปให้แม่อุ้ยว่าซั่นพี่น้อง
อ้าว มองผิดอ่ะ เต็มหนึ่ง อ้าว ผิดอ่ะ เบิ้ลละได้
นี่ล่ะ ขั้นตอนนี้ก็คือจบแล้วแม่นบ่นี่บัดเนี่ย
จบแล้ว
แล้วแล้วพี่น้อง เอากบเฟืองแล้วแล้วบัดเนี่ย อีกจักมื้อก็บัดเนี่ยมาเปิดนะ
4 มื้อพู้นแหละ
อีกประมาณ 4 มื้อพี่น้อง ค่อยสิมาเปิดบัดเนี่ยพี่น้อง เอา เดี๋ยวเฮาค่อยมาติดตามกันตอนเพิ่นเปิดตัดใยมันเนาะพี่น้องเนาะ บาดเนี่ย เอา ค่อยว่ากันเด้อพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็สิเริ่มแปลงนั่น เอา บาดนี้ หนุ่มหนองกุ้มก็ขอขอบคุณหลายๆ เด้อ ที่พ่อแม่พี่น้องมาให้กำลังใจลุงหวัน ตาแอด น้องแฟรงค์ ลุงลี ทีมงานแพรพอสี แล้วก็คุณบรรทมพี่น้อง เอา ที่เข้ามากดแชร์กดไลค์ให้ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ